ตอนนี้เราอยู่ในซอยตรงข้ามแหลมแท่นล็อกเก้านะครับผม เห็นไหมตอนนี้ก็จะมีที่พักเพียบเลย นี่จะเป็น Bird Hotel นี่จะเป็นบ้านพักแจ๋ว <coughs> โผล่ไปตรงข้างหน้านั่นก็เป็นแหลมแท่นล็อกเก้านะ จักรยาน อันนี้เป็น Bird Hotel ไอ้เหลืองๆนี่จะเป็น ที่ติดต่อสำหรับบ้านพักแจ๋ว ข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็น แหลมแท่นล็อกที่เก้า ไอ้ตึกลายๆนี้คือ เซเว่น ช่วงเย็นน่าจะไม่ได้มานะก็เลยมาตอนนี้เลยดีกว่า นี่ล็อกเก้า แหลมแท่นล็อกเก้า ถ้าเดินไปตรงล็อกหนึ่งก็ปลายหาดบางแสน เดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาเซเว่นจริงๆจะออกมาหาซื้ออะไรกินที่เซเว่นเฉยๆหรอก พอดีนึกขึ้นได้ด้วยว่าตอนช่วงเย็น จะมีสัมมนาออนไลน์ คงไม่ได้พามาดูพระอาทิตย์ช่วงเย็นนะครับผม เดี๋ยวสัมมนาออนไลน์มันน่าจะถึงเลยหกโมงไปนู่น พระอาทิตย์น่าจะตกไปแล้ว โซนนี้ก็น้ำลงอีกระลอกหนึ่งแล้วก็จะขึ้นอีกระลอกหนึ่งช่วงบ่ายๆโอ้ยโอ้โหดูดิ ร่มลงไปแล้ว ไหวไหมเนี่ย เก็บร่มก่อน เซตโฮเทล เห็นไหมอยู่ต่ำสุดของช่วงช่วงเที่ยงแล้วกำลังจะขึ้นไป ตอนนี้ ระดับน้ำ หนึ่งจุดแปด เมตร แล้วก็จะขึ้นไปสูงสุดช่วงเย็นก็ สามจุดสาม เมตรตอนสิบหกโมงกว่าๆพอดีนึกขึ้นได้ว่าตอนช่วงเย็นจะ ไม่ได้พามาดู มีสัมมนาออนไลน์น่าจะยาว ก็เลยพามาช่วงเที่ยงนะ ปลายหาดบางแสน อันนี้คือ free zone ล็อกที่แปด free zone สุดท้ายปลายหาดบางแสนตรงที่เขาตั้งร่มนุ่นล็อกที่แปดสิบสี่ ช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นอีกระลอกหนึ่งนะเดี๋ยวจะให้ดูกราฟ โอเคนะฮะมันลงต่ำสุดตอนเนี้ยเที่ยงยี่สิบหกนาทีตอนหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งหนึ่งเมตรหกสิบเซน เนี่ยเราจะขึ้นไปตอนเย็น สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีเนี่ยสามเมตรสามสิบ นะขึ้นขึ้นลงลงสองรอบเลยวันนี้ ร้อน สำหรับเที่ยงนี้คงพามาเดินดูเท่านี้ก่อนนะครับผม